สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ EP 679 นะครับ ก่อนหน้าก็มี EP ที่ 676 เป็น Forex นะครับก็มี USD เทียบกับบาทไทยทองเทียบกับ USD BTC เทียบกับ USD เนาะ ฝากติดตามด้วยเราได้กำไร BTC มาด้วยนะรอบนี้ ฝากด้วยนะครับแล้วก็ EP ที่ 677 เป็น SCC นะครับ A V E C F แล้วก็ 24 คน at Supply ชุดนี้นะครับผม AAV น่าสนใจนะครับลองเข้าไปดูได้นะ แล้วก็มีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับHANA KCE แล้วก็ Delta แล้วก็ยังมี EP ทิ้งท้ายนะครับเป็น EP ที่ 680 S1 PR92 แล้วก็ Qualcomm นะครับ เป็นหุ้นที่ยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ใน Time Frame Day เนาะเป็นหุ้นในเซ็ต100นะครับก็ตามกันดูได้นะครับเรามาอยู่ที่ EP นี้นะครับ EP ที่ 679 นะครับ เรามาเริ่มกันที่banpu กันเลยนะครับ banpu หลังจากที่เรา Take Profit ได้กำไรมา 13.88% ตอนนี้เราก็ Wait and See ต่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันยังไม่มีจังหวะเข้านะครับ ก็คือเนี่ย เราต้องรอท่านี้ก่อน เนี่ย รอให้เขาลงมาเนี่ย โซน oversold ก่อน แบบไหนเนี่ยรอให้เขาทำ bullish Divergence แบบนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้า เนาะ แต่ตอนนี้ยัง ส่วนใครที่แบบ ถือนานเนาะลงทุนแบบลงทุนไม่ได้เล่นสั้น ราคาตรงนี้banpu นี่น้ำก้นบ่อมากๆนะครับ อนาคตยังไปอีกได้ไกลนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็5.30 บาทแล้วก็6 บาท 10 ตังค์เนี่ย มันมีโอกาสเห็นได้ ในเร็ววันแน่ๆไตรมาส 3ไตรมาส 4ถ้าสมมุติว่า banpu เขาพลิกมาเป็นกำไรนะครับผมยิ่งธุรกิจที่ไปลงทุนอยู่ที่ต่างประเทศเนาะเงินบาทช่วงนี้ก็แข็งนะครับ เงินบาทอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ย 32.3 32.308 นะครับต่อ1 US ดอลลาร์ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ย บาทมันอ่อนไปแถว35อย่างเงี้ย banpu เนี่ยก็จะได้ค่าส่วนต่าง FX กลับมาด้วยนะครับ ตอนนี้แลกมาก็เสียเปรียบไง แต่ในอนาคตเนี่ยยิ่งแบบเงินตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแล้วนะ ตัวเลขเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยติดลบนะครับผม มันหมายถึงอะไรหมายถึงเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในสภาวะฝืด นะครับ แล้ววิธีหนึ่งที่เขานิยมทำกันก็คือลดดอกเบี้ย นะครับ พอลดดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเงินบาทเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ อ่อนนะครับ เพราะว่า ในเมื่อดอกเบี้ยมันต่ำนะครับผมโฟเงินเนี่ยมันก็จะไหลออกนะครับแล้วบาทเนี่ยก็จะอ่อนโดยปริยายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะbanpuไตรมาส 3ไตรมาส 4น่าจะมีเฮนะครับน่าจะพลิกกลับมาเป็นกำไรสวยๆบ้างแหละนะแต่ตอนนี้ wait and see ไปก่อนนะครับสำหรับbanpuตัวต่อไป IVL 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 เราเล่นมา3ไม้แล้ว แล้วก็ ไม้3นี่เจอไป 4.5% นะครับ ปัจจุบันเราเข้าไม้ที่4แล้วนะ ก็คือเนี่ยรอบดูตรงเมาส์ผมนะรอบนี้ก็คือ เราโดนตัดขาดทุนแต่รอบนี้เขากลับขึ้นมาแถวๆ21 บาทนะครับ22 บาท เราก็เข้าใหม่ นะครับโอ้ไปเกือบถึง target แล้วนะทำเป็นเล่นไป 23.90 โอ้นี่ก็ได้อย่างขี้หมูขี้หมาก็ 7% 8% นะครับผม แต่ว่าเราก็ยังไม่ take profit นะครับเรารอมา take profit แถวๆ24 บาท 30 ตังค์ ตาม target ที่เรา ทิ้งไว้ เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าชุดนี้มันขึ้นมาแค่ rebound ยุ่งเลยนะ คือผมอยากลุ้นต่อ IVL อ่ะ ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้าการหาจุดออกนะครับผมโดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะให้ดูในtime frame day time frame ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยนะ เปิดอยู่ที่ 22 เรา ยกจุดตัดขาดทุนมาเลยดีกว่านะครับ RIVL นะครับ เรายก จุดตัดขาดทุนนะครับ เรายกจุดตัดขาดทุนขึ้นมาที่ 22 แล้วนะ 22 บาทนะครับ เรายกมาที่ราคาเปิด เพราะตอนนี้เราได้กำไรแล้ว นะ ยกจุดตัดขาดทุนมาที่ราคาเปิดเลยนะครับผม ตอนนี้กำไรเรา อยู่ที่ 3% 3.71% ที่จริงเราลุ้นมันไปต่อเผื่อวันจันทร์เนี่ย เขากลับมา RSI ทำ bearish RSI ทำ bearish Divergence ก็เอาเป็นว่านะครับไม้นี้ที่จริงเรามีโอกาสได้ตั้ง 6-7% แล้วนะ แต่ตั้งแต่วันพุธเลยนะครับ 6-7% เนี่ย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามองไว้แถว 24.30 บาท ถ้าไปไม่ถึงเราก็ไม่ขาดทุนนะไม้นี้ เพราะว่าเรายกจุดตัดขาดทุนมาที่ 22 บาท ก็คือราคาเปิดเราเลยนะครับ เจอค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าไม้4เนี่ยนะครับ เรายกจุดตัดขาดทุนขึ้นมาแล้วนะครับ นะ เอาง่ายๆก็คือตอนนี้เรากำไรอยู่ที่ 3.71% แล้วก็เราจะไม่ขาดทุนแล้วนะครับ RSI ก็ทำ bearish แล้ว อาทิตย์หน้าวันจันทร์วันอังคาร ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ดีเราก็อาจจะแบบ take profit ไปเลยนะ พูดตรงนี้เลยนะ เฮ้ยไม่ใช่สิ มันน่าจะเป็นวันหยุด น่าจะเจอกันอีกทีวันพุธเลยถ้าจำไม่ผิด ถ้าวันพุธมาแล้วแบบถ้าทรงไม่ดีก็ take profit ไปเลยนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรนะสำหรับ IVL แต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วแบบเซตบวกสวยๆเนี่ย ก็ถือต่อสิครับ รอมา take profit แถวๆ 24.30 บาท สำหรับ IVL เนาะ โอเค ตัวต่อไป aai AAI ทาริฟจบแล้วนะครับ ก็ ยังอยู่ ช่วงที่แบบยังเป็นขาลงอยู่ คือพยายามที่จะขึ้นมาแล้ว แต่มันไม่ผ่านเส้น EMA 200 เส้น EMA 200 ตอนนี้อยู่ที่ 4.86 นะครับสำหรับ aai เนี่ยตรงนี้ 4.86 ตรงที่เรา ตรงที่ราคาเขาขึ้นมาเรามา take profit แถว 4.72 เนาะ ก็ RSI ของ aai เนี่ยยังไม่ขึ้น ยังขึ้นมาไม่ถึงโซน overbought เลย ไม่รู้สิผมมองว่า อาทิตย์หน้าเนี่ย เขามีโอกาสที่จะขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น EMA 200 นะ นั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีโอกาสขึ้นไปยืนอยู่บน 4.86 บาท นะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
ผมว่า อาหาร สัตว์เนี่ย มันน่าจะไปต่อได้แหละนะครับ ตลาดมันยังกว้างอยู่ คือความต้องการมันยังมี demand มันยังมี ราคาแถวนี้เนี่ยเป็นราคาก้นบ่อด้วย นะครับ ยืนอยู่บนเส้น EMA 200 แถว 4.86 บาท เนี่ยผมว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไอ้ที่เห็นมันแกว่งๆอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมมองว่า มันออกอารมณ์ประมาณแบบ feel แบบแกว่งเก็บของมากกว่าด้วยซ้ำ นะครับสำหรับ aai ผมมองว่ามันน่าจะไปต่อได้แหละ แต่ด้วยที่ ผมมาแชร์เนี่ยผมเล่นสั้นไง ก็ 7.90 ก็ไม่ขี้เหร่นะ 2 ไม้รวมๆกันนี่ก็ 20% แล้วนะครับ นะสำหรับผมเดี๋ยวผมรอหาจังหวะสวยๆเข้ามาอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีของแล้วอยากลุ้นถือยาวๆหรืออาจจะยังไม่ถึงทุนนะครับ ทุนของคุณ aai นี่ของใคร ไม่แน่ใจของคุณรัศมีหรือเปล่า aai นะครับ ทุนอยู่ที่6บาท60ตังค์ผมมองว่าเดี๋ยวก็ไปถึงแหละนะครับ เดี๋ยวก็ไปถึงแหละ นะเป็นกำลังใจให้นะครับ ถึงต่อไปไม่ถึงจริงๆก็ ปันผลนะครับเดี๋ยว sentiment เม็ดเงินมันไหลเข้ามา emerging market เดี๋ยวผมว่ามันน่าจะตกมาที่บ้านเราไม่มากก็น้อยนะครับถึงจังหวะนั้น6บาท6บาท60ตังค์มันเห็นได้แหละ เนาะ สำหรับ aai นะครับ นะดูสิโอ้โหแกะมาแบบ สุดยอดมาก aai ตัวนี้ ยาวนานนะครับ ทำกำไรมาไม่รู้แต่กี่รอบแล้ว นะครับ โดนบ้างก็มีปะปายนะครับ <laughs> ตัวต่อไป SHR SHR ดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้น SHR จะเข้ามาถึงโซน บาท60ตังค์แล้วนะ ถ้าขึ้นมาบาท60ตังค์นี่คือเข้าออเดอร์แล้วนะ แต่ ด้วยที่ RSI มันเหมือนจะขึ้นมาแถวโซน overbought แล้วนะครับเนี่ย ผมขอยกจุดตัดขาดทุนขึ้นไปดีกว่า นะครับ ผมรับความเสี่ยงได้ไม่เยอะแล้ว จุดตัดขาดทุนนะครับ ยกขึ้นมาแถวๆนี้ บาท45นะครับ บาท45นะ ถ้าขึ้นมาแถวบาท60เข้าออเดอร์เลยนะ บาท60นี่เข้าออเดอร์เลยนะ ปรับตัวหนังสือหน่อย บาท60นี่เข้าออเดอร์ไปแล้วก็จุด take profit แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเราขยับจุดตัดขาดทุนไปอยู่ที่บาท45นะครับถ้าสมมติว่ามันผิดทางก็ 9.37% โอเคแถวๆนี้รับได้เนาะเทียบกับ พื้นที่ที่เราจะทำกำไรเนาะมัน ช่างกว้างเหลือเกิน นะครับถ้าขึ้นมาแถวๆ2.50 บาทได้จริงๆเนี่ย ก็ได้ 55.63% นะ ช่วงที่ตลาดบูริชเนี่ย มันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ 55% นี้แบบ เบเบแบบธรรมดาธรรมดานะครับมันเกิดขึ้นได้หมดเลย ช่วงที่แบบหลังโควิด ผมยังจำได้เลยผมเล่นเนอร์ นะครับมันเป็น หุ้นกลุ่มยางพารา ซื้อแถวแถวถ้าจำไม่ผิด น่าจะ4 บาทมั้ง4 บาทหรือ3 บาทหน่อยๆนี่แหละนะครับผมแล้วมันก็โอไปอีกเป็นเท่าตัวเลยเป็น 100% เลยนะครับ เดี๋ยวเอาเนอให้ดูดีกว่า นะ โอ้ยผมเข้าแถวนี้ เนี่ย ช่วงหลังโควิดเนี่ยแถวนี้เลยเนี่ย มันไซด์เวย์ออกข้างมาเนี่ยใช่ใช่ เนี่ยโซนนี้เลย แล้วก็ไปเป็นเท่าตัวเลยเนี่ยจาก4 บาทเนี่ย มา8 บาทเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะเพื่อนๆเฮ้ยเนอนี้ก็น่าสนใจแล้วนะเนี่ย ขึ้นมายืนอยู่บนเส้น EMA 200 แล้วเนี่ย โซนนี้เป็นแนวต้านด้วยนะครับ สวยแล้วนะ แต่ว่า RSI เนี่ยขึ้นมาทำ overbought เดี๋ยวรอให้เขาซับแรงขายสักหน่อยเริ่มน่าสนใจแล้วเนี่ย กลับมาที่ SHR เราSHR เนี่ยยังมีพื้นที่ให้ไปต่อได้อยู่ ก่อนที่จะถึงโซน overbought นะครับ ไกลและไกลและ SHR นะเฝ้าต่อนะครับผมนะ ไกลแล้วแหละนะครับผม โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น สี่ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี ครับ